I'ma spend this check, everything on me. Yeah, I'ma tip myself.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยป .5 ของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานนี้ทำข้อสอบกันได้บ้างไหม10 ข้อเองนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราเรียนรู้กันมาแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้เนี่ยก็ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะของการเรียนรู้ที่บอกไปนะ วันนี้จะทำอะไรนะคะ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องของ ลูกยางค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะนักเรียน ทุ่งนาใช่ไหมคะ ที่มีความสมบูรณ์สวยงาม เหมือนกันค่ะ ก็มีลูกยางอยู่ลูกหนึ่งที่พยายามที่จะหาพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ในการที่จะชอนไชรากของเขาในการหาอาหารเช่นกันค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สามารถจะหาได้ดีเหมือนกับพี่น้องของเขานะคะ เป็นยังไงนั้นมาดูดีกว่าค่ะ มาหนังสือภาษาพาทีพร้อมค่ะ เรามาที่บทอ่านเสริมท้ายบทกัน ชื่อเรื่องว่าลูกยางเดินทางค่ะ ลูกยางหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ที่นักเรียนเห็นข้างๆนะคะ เป็นภาพประกอบนะคะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องราวของการเดินทางของเจ้าลูกยางน้อยๆ ลูกนี้กันดีกว่านะคะ เขาบอกว่าลมฤดูร้อนเนี่ยพัดมาแต่ไกล ต้นยางต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็บอกกับลูกๆว่าเตรียมตัวเลยที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ พอลมฤดูร้อนมาถึงเนี่ยก็ให้กางปีกนะ ให้เต็มที่แล้วสายลมจะพัดนะคะ พาข้ามป่าข้ามนาข้ามผู้คนไป ผ่านตรงไหนที่ชอบร่อนเลยค่ะ ลงตรงนั้นนะคะ ทีนี้นะ เจ้าลูกยางก็แต่ละต้นเนี่ยก็มีการคิดว่าจะไปลงตรงไหน ซึ่งแตกต่างกันค่ะสายลมฤดูร้อนนะคะ ก็พัดมาจนถึงต้นยาง แล้วก็ร้องว่าลุงจะพาเดินทางท่องโลกนะ ตามมาเลยนะคะ สายลมฤดูร้อนเป็นคุณลุงนะ ที่พา เหล่าบรรดาหลานๆไปในที่ต่างๆ แล้วลูกยางแต่ละต้นก็กางปีกค่ะ เต็มที่บินร่อนลงไปในที่ที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนก็ไปตกอยู่ใกล้ๆกับต้นแม่บางคนก็ร่อนลงริมบึงน้ำใหญ่ๆค่ะ บางต้นนะคะ บางลูกก็ไปหล่นลงดงไม้หรือว่าใกล้บ้านคน ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยเลือกที่ที่ตนชอบค่ะ แต่ว่านะคะ ก็มีลูกยางลูกสุดท้ายเลย เขาเลือกที่จะร่อนลงตรงผืนดินที่โล่งค่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นถนนลูกรังนะคะ ถนนลูกรังทั้งที่ จริงๆแล้วลุงสายลมก็เตือนแล้วว่า เอ๊ะจะดีเหรอตรงนี้นะ ไม่อยากให้ลงอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้าลูกยางน้อยก็เลือกแล้วว่า อยากลงตรงนี้นะคะ ระหว่างถนนกับท้องนาอันแห้งแล้งค่ะ ปรากฏว่า นะคะ พอล่อนลงไปแล้วเนี่ย เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย ปีกยางก็หลุดร่วงไปนะคะ ตามธรรมชาติ แล้วมันก็แอบนึกอยู่ว่าคิดถูกหรือผิดหน้าที่ เรามาลงตรงนี้นะคะ ในขณะที่ถึงแม้จะมีความทุกข์ในการที่จะ หาอาหารเนี่ย แต่เขาก็พยายามนะ ไม่ท้อแท้ เพราะเขาจำได้ว่าแม่ของเขาเธอต้นยางนานะคะ ได้บอกไว้ว่า เนี่ย ถ้าเราเลือกอะไรแล้วเนี่ย ลูกอาจจะพบว่ามันอาจจะยากนะ บางที่มันอาจจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ถ้าลูกตั้งใจแล้วว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ อันนี้เอามาใช้กับชีวิตเราได้เลยว่า ถ้าสมมติว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะทำอะไร เราต้องทำให้สุด ไม่ใช่ทำแต่สักให้ว่าเสร็จ เหมือนกันนะคะ การทำงานทุกๆวิชาที่ได้รับไปนะคะ ทำให้สุดค่ะ ทำด้วยความตั้งใจเต็มที่สุดฝีมือ จะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนมีศักยภาพนะคะ แล้วก็มองถึงพลังที่เต็มเปี่ยมอยู่ในตัว ใครทำงานมาไม่สวย คุณครูก็ติ๊กเอาไว้นะ รู้นะว่าใครทำเป็นยังไง ความตั้งใจมันแสดงออกมาผ่านชิ้นงานของเราค่ะ ต้นยางอ่อนนึกถึงพี่น้องนะคะ ที่มีชีวิตต่างกัน แล้วเขาก็คิดว่าเขานั้นจะไม่ยอมแพ้ค่ะ ค่อยๆนำรากนั้นแทรกเข้าไปในพื้นดินทีละเล็กทีละน้อยค่ะ นะคะ แต่ในที่สุดแล้วความพยายามนั้นก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่า เขามีความอดทนไง ไม่กี่วันฝนก็ตกลงมาทำให้พื้นดินนั้นชุ่มฉ่ำนะคะ พบกับความอุดมสมบูรณ์ที่ อยู่ด้านล่างก็ชอนชัยหาอาหารได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อได้ดูดน้ำดูดอาหารแล้วก็เติบโตขึ้นมานะคะ จนกลายเป็นต้นยางใหญ่ เจ้าต้นยางเนี่ยก็มีความพอใจมากเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมีความภูมิใจขอบคุณทุกอย่างนะ คล้ายๆกับเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงใช่ไหมคะ ที่กริดขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่โค้ชที่ทำให้เขามีวันนี้นะประสบความสำเร็จนะ อันนี้ก็เช่นกันลูกยางน้อยไม่ได้โทษดินโทษฟ้าแต่มีความขอบคุณในทุกๆคนที่ทำให้เขาได้มายืนในจุดนี้นะคะ เป็นนางสาวไทยพอสมควรนะ เพราะว่าเวลาที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องขอบคุณนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลย สรุปปิดท้ายค่ะ เรื่องนี้ว่าเจ้ายางน้อยจะต้องพบกับอะไรนั้นไม่มีใครรู้ค่ะ แต่ว่ามั่นใจเลยว่าหัวใจน้อยๆที่เป็นนักสู้ของต้นยางต้นนี้เนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆเลยนะคะอ่ะโอเคมานะคะ จบไปแล้วและเรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เรามาดูในหนังสือทักษะภาษากันดีกว่าอยู่ไหนเนี่ยครูหยิบก่อนนะคะเอาเล่มนี้ขึ้นมาเลย นะคะ หน้า 67 ถึง 70 ค่ะ เยอะหน้าหน่อยนะวันนี้ แต่ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ อ้าวมาพร้อม เรื่องนี้เกี่ยวกับใครคะทำอะไรบ้าง ตอบค่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วนะคะ ลูกยางกำลังเดินทางค่ะ หาผืนดินในการสร้างต้นใหม่ค่ะ ผู้เขียนเรื่องนี้จุดประสงค์หลักๆ ก็คือ มองให้เห็นความพยายามมุ่งมั่นนะคะ และอดทนในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคของลูกยางน้อยค่ะ 2 ข้อนะคะ ติดตามลอกได้เลยตรงนี้ อ้าวข้อที่ 3 ปัญหาและการแก้ไขปัญหาของลูกยางก็คือว่าลูกยางนั้นร่อนลงบนพื้นดิน ลูกรังที่แห้งแล้งนะคะ แล้วแก้ไขก็คือว่าเขาต้องพยายามชอนไชรากหาอาหารแล้วก็น้ำแม้ว่าดินนั้นจะแข็งกระด้างค่ะ เมื่อปัญหาที่2มาถึงนะคะ ก็คือในเรื่องของความท้อแท้มันชัยลงไปไม่ถึงสักทีเพราะดินมันแข็งใช่ไหมก็นำคำสอนของแม่มาใช้ให้อดทนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะการแก้ไขก็คือฝนตกลงมาก็ทำให้ดินชุ่มชื้นอ่อนนุ่มนะคะ รากก็เลยดูดน้ำดูดอาหารได้ดีขึ้น และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ข้อที่ 4 ข้อคิดในเรื่องนี้ค่ะ กับการดำเนินชีวิตก็คือว่าเราจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจอดทนใช่ไหมคะทำในสิ่งที่เลือกให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 2 ใหญ่นะคะ ตรงนี้นักเรียนจะเป็นผู้ตอบคำถามเองนะคะว่า รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะคะ เขาให้อะไรเราบ้าง นักเรียนเขียนแสดงความรู้สึกมานะคะ ด้วยตัวเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะก็ฝากไปทำด้วยตัวเองเช่นกันนะ เพราะเราสามารถอ่านได้ในหนังสือนะคะ เป็นเรื่องของมารยาทในการพูดและการเขียนนะคะ การปฏิบัติตัวในการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ มีในหนังสือเลยหน้า 137 สามารถเรียงเลขได้แล้วเอามาเขียนได้ถูกต้องเลยนะ ห้ามผิด เพราะมีในหน้า 137 ค่ะ และหน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดหรือ mind mapping แยกออกมาให้หน่อยค่ะว่าเรื่องราวของลูกยางในการเดินทางครั้งนี้เริ่มจากอะไรนะคะ แล้วมาสุดท้ายจบตรงไหนนะคะ ไม่ต้องแยกออกมาเยอะนะ ประมาณ 4 ประเด็นก็พอแล้วชี้ออกมา 4 มุมนะคะทำเป็นก้อนข้อความเหตุการณ์เอาไว้นะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ งานชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ อ้าวอีกหน้าหนึ่งขออภัยนะคะ มีบันทึกให้อ่านด้วยนะคะ ก็คือเราอ่านแล้วเราฟังคุณครูแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เขียนวันเดือนปีที่อ่าน ชื่อเรื่องลูกยางเดินทางใช่ไหมคะ ผู้แต่งเป็นใคร ถ้าไม่ทราบก็ขีดไป สรุปเนื้อเรื่องที่ได้ฟังวันนี้ลงไปด้วยค่ะ และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ ใครเป็นผู้บันทึกใส่ชื่อตัวเองลงไปไม่ต้องใส่นามสกุลโอเคนะแค่นี้เองง่ายมากวันนี้นะคะงานอาจจะดูเหมือนเยอะแต่จริงๆเราไม่ยากนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะทวงงานรอบสุดท้ายวันสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้นะคะนัดหมายค่ะเราจะมีการสอบเก็บคะแนนปลายภาคนะคะมีทั้งหมด20ข้อนะ20ข้อแต่ว่าไม่มีเติมมีช้อยให้เลือกแต่มั่วไม่ได้นะคะนักเรียนไปทบทวนมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพยางค์คำนะคะการแยกส่วนประกอบของประโยคประธานกริยากรรมเป็นยังไงส่วนขยายเป็นยังไงนะคะคำอุทานค่ะคำเชื่อมนะคะคำบุพบทนะแล้วก็พวกการแบ่งวรรคแบ่งตอนนะคะในการอ่านข้อความทางวรรณคดีคำประพันธ์ต่างๆนั่นเองนะคะมีเรื่องอะไรอีกนะจริงๆทุกๆเรื่องที่เรียนออกหมดนะคะคำนามคำกริยาอะไรพวกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เรียนมานะเราเอามาออกข้อสอบให้คุณแล้ว20ข้อเท่านั้นเพราะฉะนั้น ไปทบทวนวันนี้นะคะทำงานเสร็จไปทบทวนนะคะเครื่องหมายวรรคตอนด้วยคุณครูลืมนะเกี่ยวข้องหมดนะคะคุณครูพยายามคละข้อสอบให้มีความหลากหลายนะ ทำคะแนนครั้งนี้นะคะให้ทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะครั้งที่2เราไม่เอามาเป็นคะแนนแล้วนะการสอบสอบได้แค่รอบเดียวเท่านั้นทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าคะแนนนี้เก็บจริงนะคะ40คะแนนที่บอกอะจำได้ไหม วันนี้เก็บ20นะคะเป็นคะแนนสอบจริงๆนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเต็มที่สู้ๆค่ะวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนอย่าลืมนะการบ้านชิ้นใหญ่รอคุณอยู่ครูก็ยังรอคุณอยู่ยังไม่มีใครส่งมาเลยนะแล้วก็ วันนี้การบ้านสุดท้ายในการเขียนการระบายสีการทำให้ด้วยค่ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ สู้ๆนะพรุ่งนี้ทำให้ได้เต็มที่นะครูอยากให้คะแนนเต็มทุกคนแต่ after you ค่ะแล้วแต่คุณวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ